ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยที่สุดของวงการบันเทิงไทยค่ะสำหรับทางด้านคุณแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ที่ขึ้นชื่อเรื่องการวางตัวดีเป็นอันดับหนึ่งไม่เคยมีเรื่องเสียหาย และถึงแม้ว่าทางด้านคุณแอฟทักษอรค่ะจะเรียบร้อยอ่อนหวานแต่ว่าเจ้าตัวก็มีความแข็งแกร่งอยู่ในตัวด้วย จากที่หลายๆคนค่ะได้ติดตามข่าวกันในช่วง ห้า ปีที่แล้วที่ทางด้านคุณแอฟทักษอรเนี่ยเลิกรากับอดีตสามีอย่างคุณสงกรานต์เตชะณรงค์แม้ภายนอกค่ะเธอจะดูเข้มแข็งมากแต่ว่าข้างในเธอก็อ่อนแอและเปราะบางสุดๆเช่นเดียวกันค่ะซึ่งล่าสุดค่ะทางด้านคุณแอฟทักษอรได้ออกมาเปิดใจในรายการแฉพร้อมกับทางด้านอาตุ้ยตุ๋ยพุทธชาติซึ่งเปิดรายการมาค่ะทางด้านคุณมดดำเนี่ยก็ยิงคำถามเลยว่าคุณแอฟทักษอรคือคนที่เรียกได้ว่าหัวใจทองคำไหมซึ่งทางด้านอาตุ้ยตุ๋ยก็บอกว่าสำหรับตัวเขาคุณแอฟเนี่ยคือหัวใจทองคำแท้นึกถึงคนอื่นเสมอซึ่งตนก็บอกว่าบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเรื่องเนี่ยก็พูดออกมาสิตัวเองจะได้พ้นภัยแต่เขาเลือกที่จะไม่พูดเพราะถ้าพูดตัวเขาจะพ้นแต่คนอื่นจะเดือดร้อนแทนเขาก็เก็บเอาไว้และกลืนเลือดลงไปและทางด้านอาตุ้ยตุ๋ยค่ะก็บอกว่าในวันที่คุณแอฟเนี่ยเจอมรสุมชุดใหญ่เจอมรสุมลูกใหญ่เขาก็บอกว่าใจคนเราเนี่ยมันก็แค่ก้อนเนื้อก้อนหนึ่งแอฟก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆแค่คนเดียวแถมกอดกระเตงลูกก็ทรงตัวยากในตอนนั้นคุณแอฟทักษอรก็บอกว่าตัวเองก็มีช่วงที่งอแงว่าเกิดอะไรขึ้นมีคำถามว่าทำไมทำไมทำไมต้องเป็นแบบนี้กับตนเองซึ่งทางด้านคุณแอฟค่ะเขาก็บอกว่าอาตุ้ยตุ๋ยเนี่ยก็สอนว่าไม่ต้องคิดว่าทำไมแต่เราควรจะดำเนินชีวิตต่อไปยังไงและอาตุ้ยตุ๋ยก็บอกว่าไม่ต้องถามว่าทำไมมันเกิดเรื่องแบบนี้กับเราเราไม่ต้องไปถามว่าทำไมมันเกิดขึ้นแล้วดังนั้นเนี่ยเราจะพาชีวิตเราไปต่อยังไงอันนั้นดีที่สุดและแอฟก็ฮึบและทำได้ดีมากๆจนอาเคารพหัวใจทองคำของแอฟจริงๆซึ่งอาตุ้ยตุ๋ยบอกว่าตอนที่แนะนำเนี่ยก็ไม่คิดว่าทางด้านคุณแอฟจะทำได้แต่สุดท้ายคุณแอฟทักษอรก็ทำได้เป็นอย่างดีและคุณแอฟทักษอรค่ะก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยอาตุ้ยตุ๋ยเป็นอีกหนึ่งคนที่ให้คำปรึกษาและสามารถคุยกันได้ในแบบเชิงลึกซึ่งคุณแอฟทักษอรก็บอกว่าอาตุ้ยตุ๋ยเนี่ยคือคนที่สอนตัวเองเมื่อ ห้า ปีที่แล้วในวันที่เจอกับมรสุมชุดใหญ่ค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์